สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนไปรู้จักกับยาชุดยาอันตราย แม้ว่าปัจจุบันจะมีการรณรงค์ให้เลิกซื้อขายยาชุดมารับประทานเอง แต่ทุกคนก็ยังเห็นแก่ความสะดวกสบาย ราคาถูก ที่หาซื้อตามร้านขายของชำหรือรถเร่ขายได้ง่าย ทานปุ๊บก็หายปั๊บ แต่หารู้ไหมว่ายานั้นมีสารอันตรายซ่อนอยู่ เมื่อรับประทานยาชุดในระยะเวลานานๆ จะทำให้เกิดโรคไต ทำให้เสียเงินรักษาในระยะเวลานาน ยาชุดยังทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้อีกด้วย แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ การซื้อยามาทานเองแล้วเกิดการแพ้ยาขั้นรุนแรง จนสุดท้ายทำให้เกิดการเสียชีวิต เห็นไหมคะ ว่าการซื้อยาชุดมาทานเองมีแต่ผลเสียมากมาย งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่ายาชุด 1 ชุดจะประกอบไปด้วยตัวยาอะไรบ้าง อย่างที่เห็นนะคะ มียาแก้ปวด 3 เม็ด ยาสเตียรอยด์ 2 เม็ด ยาลดกรด 1 เม็ด เพราะสาเหตุนี้แหละค่ะ ทำให้เราได้รับยาเกินขนาด เกินความจำเป็น ยาบางตัวเป็นยาปฏิชีวนะ ต้องทานให้ครบตามแพทย์สั่ง แต่เมื่อทานไม่ครบ ก็ทำให้เกิดการดื้อยาได้ จากกรณีศึกษา คุณป้าคนนี้เจ็บป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาล แต่เกิดมีเชื้อดื้อยา ลูกๆหลานๆใช้เงินจำนวนมากในการเลือกซื้อยาที่ดีที่สุด ที่แพงที่สุดมารักษา แม้ใช้เงินมากเท่าไหร่ก็ไม่สามารถรักษาชีวิตคุณป้าคนนี้ไว้ได้เลย
เพราะฉะนั้นการที่เลือกซื้อยาชุดมารับประทานเอง มีแต่ส่งผลเสียต่อตัวเองทั้งนั้น เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา
ก่อนจากกัน แนะนำให้ทุกคนเลือกไปซื้อยาตามร้านขายยากับคุณเภสัชกรดีกว่า ได้ทั้งยาที่ถูกต้องถูกโรค แต่ทุกคนก็ต้องกินยาให้ถูกขนาดและถูกวิธี เพียงแค่นี้ ทุกคนก็จะมีสุขภาพที่ดี พร้อมมีความรอบรู้ทางด้านการใช้ยาแล้วค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในช่อง RDU รู้หรือไม่